When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
คราวนี้ดูที่ข้อที่เจ็ดนะคะข้อที่เจ็ดจะใช้วิธีการอย่างนี้ได้หรือไม่ ได้ไหมคะ ข้อเจ็ดมันข้อเจ็ดถ้าเรายกกำลังสองเมื่อกี้ครูตรวจไปแล้วนะบ้าง นักเรียนสมุดมาแล้วใช่ไหมคะเออก็ครูเห็นทำถูกอะ่ะ ก็ไม่ทราบว่าไอการทำถูกอย่างนี้เกิดจากการเข้าใจด้วยตัวเอง หรือว่ามีวิธีการอื่นๆเข้าใจเองหรือเปล่าคะนักเรียน มีสมุดส่งแต่ว่าไม่เยอะมาก อ่ะทีนี้ในข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดเป็นสามแล้วก็ absolute x ลบสอง สาม absolute x ลบสอง หมายเป็น น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute x บวกหก อ่ะยกกำลังสองข้างซ้ายได้อะไรคะ ได้เก้าต่อไปข้างใน x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่ ต่อไปอันนี้ x กำลังสองบวก สิบสอง x บวก สามสิบหกอันนี้ต้องคูณเข้ามาก่อนเป็น เก้า x กำลังสองลบ สามสิบหก x บวกสามสิบหกน้อยกว่าหรือเท่ากับ x กำลังสองบวก สิบสอง x บวกสามสิบหก อะไรจัดการได้บ้าง อะไรได้บ้าง คู่นี้ได้ไหมคะนักเรียน ได้หรือไม่ ได้ต่อไป เก้ากำลังสองก็จะเหลือ แปด x กำลังสอง ต่อไปค่ะ ลบ ลบเท่าไหร่นะ อ้าวนี่มาแสดงว่าบวกลบ นักเรียน สิบสอง x เนี่ยเอากลับมาข้างนี้กลายเป็นลบ ถ้าลบ ก็จะต้องเอามาทำไมกัน บวกกันเป็นลบ สี่สิบแปด x น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์อย่างนี้ต้องเอาอะไรออกมา แยกตัวประกอบแบบนี้ใช้วิธีการแยกตัวประกอบโดยใช้สมบัติแจกแจงเอา ที่จริงแล้วถ้านักเรียนเอาอะไรไปหารได้ แปดหารได้ใช่ไหมคะหารแล้วเครื่องหมายไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราหารด้วยจำนวนบวกมันจะได้ x กำลังสองลบ หกน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์เอา x ออกมาเหลือ x ลบหกน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ บนเส้นจำนวนจะมีศูนย์กับหกนะคำตอบก็ ช่วงปิด ศูนย์ หกนะ นะคำตอบก็ตอบอย่างนี้ คราวนี้ในข้อที่เก้านะคะในข้อที่เก้านักเรียนทำไงคะวิธีการแก้ปัญหาแบบข้อที่เก้า ข้อที่เก้ามันคือสองแล้วก็ absolute x ลบสอง สองแล้วก็ absolute x ลบสองแล้วก็ มากกว่า x อ่ะอันนี้ อันนี้ทำยังไงก่อน มีหลายอย่างตอนนี้ตอนนี้มีหลายอย่าง มีหลายแบบแล้วที่นักเรียนจะใช้ในเรื่องของการแก้อสมการ ถามว่าถ้าเป็นลักษณะนี้นักเรียน x ตัวนี้มันติดค่าสมบูรณ์ไหม ติดไหมคะไม่ติด นักเรียนต้องบอกว่ายังไงก่อนในกรณีอย่างนี้ นักเรียนจำ absolute x มากกว่า a ได้ไหมคะ a เป็นไงคะ a เป็น นักเรียนต้องดูที่ตอนที่ครูให้ หลักการเอาไว้อันแรกที่บอกว่าในทฤษฎีของ ความไม่เท่ากันในเรื่องของค่าสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งของ a ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องบอกว่าไง a เป็นไงคะ เออ a เป็นจำนวนจริงบวกเพราะฉะนั้น a ต้องเป็นไงมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ x มากศูนย์ถูกไหมคะนักเรียน ถูกไม่ถูก อ่าทีนี้เรามาดูซิว่าคราวนี้เราทำไงต่อไป ตอนนี้ก็อยู่ในรูปของการแปลความ ตัวนี้เป็นบวก ได้ว่า ได้ว่า สองวงเล็บ x ลบสอง น้อยกว่าหรืออ่ะน้อยกว่า ลบ x แล้วก็หรือ สองคูณ x ลบสอง มากกว่า x นะฮะต่อไปค่ะ สอง x ลบสี่ น้อยกว่า ลบ x ต่อไปค่ะ สาม x น้อยกว่าสี่ x น้อยกว่าสี่ส่วนสามอ้าวหรือคือการยูเนียนก็คือ สอง x ลบสี่ มากกว่า x ต่อไปค่ะ x มากกว่า มากกว่าสี่แล้วนำทั้งสองมา ยูเนียนกันนะยูเนียนกันแล้วได้อะไรคะ ได้ ลบ infinity สี่ส่วนสาม ยูเนียนกับสี่แล้วก็ infinity คราวนี้ในข้อที่สิบนะคะนักเรียนข้อที่สิบนักเรียนใช้วิธี อะไรบ้างข้อสิบ อ่ะช่วยกันข้อสิบค่ะข้อสิบ absolute สาม x บวกสี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับ x บวกสองอันดับแรกทำยังไงก่อนคะ อันดับแรกเร็วด่วน อะไรนะคะ x บวก สองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x จะต้อง มากกว่าหรือเท่ากับลบสองต่อไปค่ะ ขั้นต่อไป สาม x บวกสี่ มากกว่านักเรียนจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะมากกว่าหรือเท่ากับลบ x บวกสองและน้อยกว่าหรือเท่ากับ x บวกสองอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนจะแยกทำหรือว่านักเรียนจะทำไปเลย อ่าถ้าแยกได้เป็น ลบ x ลบสอง แล้วก็อันนี้เป็น สาม x บวกสี่ส่วนอันนี้ต้องเชื่อมด้วย และ สาม x บวกสี่น้อยกว่าหรือเท่ากับ x บวกสองอันนี้จะเป็น ลบ สี่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ หก x ล่ะ มากกว่าหรือเท่ากับลบ หกส่วนสี่ก็คือลบสามส่วนสองข้างนี้ล่ะคะนักเรียน สอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลบสอง x น้อยกว่าหรือลบหนึ่งนะนักเรียนก็นำมันมา intersect กันอันไหนอยู่ซ้ายอันไหนอยู่ขวา ลบสามส่วนสองกับลบหนึ่ง ลบสามส่วนสองอยู่ซ้ายอันนี้ก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็ลบอันนี้เป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมา intersect กันแล้วคำตอบคือ ช่วงปิดลบสามส่วนสองลบหนึ่งแล้วก็ปิด คราวนี้ในคราวที่แล้วเนี่ยที่ครู ทดสอบ ทดสอบห้องนักเรียนม สี่ทับห้า นักเรียนม สี่ทับห้า แปลความหมายไม่ได้นะคะ ก็ รู้สึกแปลกว่ามันมีอยู่แค่ กี่แบบเอง สองแบบนะสองแบบเท่านั้นแล้วก็ในลักษณะที่เป็นแบบอื่นๆแต่ในแบบอื่นๆเราก็ใช้อาศัยหลักการของในเรื่องของค่าสัมบูรณ์ว่าตรงนี้ในตัวนี้มันอยู่ในตำแหน่งของ ตำแหน่งของ A ใช่ไหมคะนักเรียน อันนี้ค่ะอยู่ในตำแหน่งของ A เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า A มีค่าเป็นบวก นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า ถ้า A มีค่าเป็นบวก เออนักเรียนก็มาแค่เอออันนี้มันผ่านไหมเนี่ยนักเรียน ถึงไหมคะเขาบอก x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบสอง มีผลไหม มีผลต่อคำตอบไหมคะ เออถามว่าตัวนี้เนี่ยคำตอบที่ได้มีผลต่อตอนที่เราหาอันแรกไหม เราบอกว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เออลบสองถามว่าคำตอบที่ได้มีผลไหมเมื่อกี้นี้มีผลกับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสองหรือไม่ ไม่มีก็ตอบได้เลยตามอันนี้แต่ว่าเวลาเราตอบดูนิดนึงว่า คอมเมนต์ของมันมีว่าอะไรบ้างนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเอ่ออย่างนี้มีปัญหาหรือไม่ อย่างนี้แก้ปัญหาได้ไหมคะ ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้ นักเรียนคิดว่านักเรียนแก้ปัญหาได้หรือไม่ได้ ได้นะ คราวนี้เราไปดูข้อที่มันเป็นในลักษณะที่เป็นเศษส่วน